ครับคลิปนี้เราเจอ เอฟ ซี ในงานสวดพระอภิธรรมอาจารย์แอดบูรพานะครับ น้องนิธิ ทำไมชอบดูคลิปช่องผมครับ ตรงๆเลย
ก็มีอะไรที่แปลกใหม่และให้ความรู้เยอะ
ครับ
มีหลายแนว
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแนวพระเครื่องก็ใช่ แนวของลี้ลับก็มีหลายๆแนวเลยครับ
ตกลงพี่ชอบแนวไหน
ผมได้ทุกแนว
<laughs> อ่ะพูดถึงอาจารย์แอดนิดนึง
เหล็กไหลโอ้อาจารย์แอนนี่ท่านก็เป็นบุรพาจารย์นะครับก็ที่ผมนับถือ
ครับ ครับ
นะครับ ท่านก็ คอยช่วยลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ผมชอบการปฏิบัติของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ทางสมาธิด้วย บางครั้งผมก็มาปรึกษาทางด้านสมาธิ
อ่า
จากอาจารย์นะครับ แล้วก็ผมก็มีความสนใจเกี่ยวกับพวกธาตุกายสิทธิ์นะครับ ก็ได้ความรู้จากอาจารย์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางครั้งก็มาอาบน้ำเพ็ญอะไรเงี้ยครับ ก็ ท่านก็เป็นอาจารย์ที่ ต้องบอกว่าเรานับถือมากนะครับ
ขอบคุณครับผม